สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีของใหญ่มารีวิวเลย นี่ ก็คือ อะไรอะไรอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกนี่เลยครับ โรตารี่ไร้สายของ OSUKA นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะ รหัสเขา OCRH แปดห้าสอง นะครับ ก็เป็นโรตารี่สามระบบนะครับผม นี่มีเจาะ เอ่อมีเจาะกระแทกแล้วก็มีแบบกระแทกอย่างเดียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูในกล่องว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับ อันนี้คือผมลองเอามาใช้แล้วนะครับผม ก็รู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆเลยนะครับ ขอบอกเลยว่าโรตารี่ที่เสียบปลั๊กนะครับ กับโรตารี่ตัวนี้ ใช้งานแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผม ตัวนี้คือมีประสิทธิภาพ สูงมาก โอเค ในกล่องก็จะมีเครื่องชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นชาร์จเร็ว ไฟ output มันจะออก หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับผม ดี ซี หนึ่งจุดห้า แอมป์นี่ อันนี้คือแบบเก่านะครับ แบบเก่าเขาจะบอกว่า ไฟ output เนี่ย ดี ซี หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับผม ตัวใหม่นี้ ชาร์จเร็วกว่านะฮะ ชาร์จเร็วจริงๆนะครับผม ได้ทดลองใช้งานแล้ว แล้วก็นี่เลยแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของ OSUKA นะครับ หนักมากนะ ที่มาในกล่องนี้จะเป็นแบบ สี่ แอมป์นะครับ Ultracell ยี่สิบ โวลต์นะฮะ แบตรุ่นใหม่แน่นอน มีปุ่มเช็คสถานะแบตตรงนี้ อ่า อันนี้แบตใกล้หมดละ ใช้หลายครั้งละยังไม่ได้ชาร์จเลย แล้วก็ตัวแบตรุ่นใหม่นี้นะครับ เขาบอกว่าระบายความร้อนได้ดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้อึดทนแกร่ง <laughs> ดีไซน์สวยด้วยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวกล่องวางข้างล่างดีกว่า เกะกะ <laughs> ดอกโรตารี่สำหรับเจาะปูนนะครับ มีมาให้สามดอกนะฮะ เบอร์แปด เก้า สิบนี่ อันนี้ผมทดลองเจาะเบอร์สิบไปก็ใช้งานได้เยี่ยมเลยนะฮะ เขาจะใส่ตัวกล่องพลาสติกเล็กๆมาแบบนี้นะฮะ ยังไม่หมดนะ เขาจะมีดอก เอ่อ เรียกอะไร ดอกสกัดใช่ปะ มาให้อีกสองดอกนะครับเนี่ย ใหญ่ๆเลย เจาะพื้นอะ เอาไว้สกัดแบบว่าติดตั้งชักโครกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมงานในบ้านได้เยอะแยะมากมายเลย หรือว่าจะเซาะพื้นทำร่องอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้งานได้ง่ายเลยนะครับผม แล้วก็แถมอะไรมาให้จุกกันฝุ่น แต่นี่ผมไม่ได้ใช้นะ ลองใช้แล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไร มีดีกว่าไม่มี สุดท้ายก็คือโรตารี่จาก OSUKA นะครับผมอ๋อจริงๆ ตอนนี้ก็แถมมานะ เป็น เอ่อเหมือนเข็มกะระยะนะครับผม ตอนแรกอยู่ข้างนอก นี่ เดี๋ยวผมใส่ไปเลยแล้วกัน วิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับ กดตัวนี้ปั๊บ มันก็จะเป็นรูเนาะเราก็เสียบเข้าไปได้เลย เขาก็จะเข้าตามล็อกเขาเวลาเราปล่อยนิ้วโป้ปั๊บมันก็จะเป็นการหนีบนะครับแข็งแรงขยับไม่ได้นะฮะ โอเคครับมาไล่ดูกันความยาวของโรตารี่ตัวนี้ คือตัวนี้มันออกมาน่าจะเป็นแบบที่สองนะครับแบบแรกอะขนาด ความยาวจะยาวกว่านี้นะตัวนี้ตัวนี้มาใหม่ และขนาดสั้นกว่าเดิมกระทัดรัดกว่าเดิมมันมีข้อดียังไงคือเวลาที่เราขึ้นไป บันไดอย่างเงี้ย ถ้าเครื่องยาวมันจะรู้สึกว่าเทอะทะใช่ไหมล่ะ ถ้าเครื่องสั้นเนี่ยมันจะทำให้ระยะเจาะอะไรเนี่ยมันง่ายนะครับผมง่ายง่ายกว่าเครื่องตัวยาวๆเนาะ โอเคความยาวของตัว โรตารี่โดยรวมนะครับประมาณ ถ้าถึงก้นในสามสิบเซนแต่ว่าถ้าถึงตรงเนี้ยประมาณสามสิบห้าเซนนะครับผม ประมาณไม้บรรทัดนึงอ่ะ อืมความสูงก็ ยี่สิบเซนนะฮะ ประมาณนี้ ที่ด้ามจับ ก่อนเลย ด้ามจับตัวนี้ก็สามารถปรับได้อย่างอิสระนะ หมุนได้อิสระนะครับผม เราอยากจะให้มันอยู่ตรงไหนก็ได้ ขึ้นมาหน่อยก็ได้ลงมาหน่อยก็ได้ประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าเราจับตรงนี้เอ่อโอเคแล้วปั๊บ วิธีการล็อกง่ายๆก็คือหมุน เหมือนเหมือนเกลียวธรรมดานะครับหมุนให้ตึงก็แน่นแล้ว แต่ไม่จำเป็นต้องหมุนแน่นเกินนะครับเดี๋ยวเกลียวมันจะหวานเนาะ ประมาณนี้อ่าจับถนัดมือมากนะฮะ ตรงนี้ก็บอกไปแล้วเนาะเป็นเหมือน เข็มกะระยะนะครับผม ต้องการเจาะเท่าไหร่อ่ะ ห้าเซนหกเซนเจ็ดเซนก็ว่าไปตามขนาดพุกนะครับเทียบได้ จะได้มีความแม่นยำเพิ่มใส่ดอกก็เหมือนโรตารี่ทั่วไปเลยครับ อันนี้ สุด ยัดเข้าไปได้เลย ปั๊บอ่ายัดเข้าไปก็ล็อกเลยนะครับผมเวลาจะถอดออกก็กดตัวนี้ลง แล้วก็ดึงออก อ่าประมาณนี้ มาดูที่ตรงนี้นะครับตัวนี้จะมีสามระบบก็คือเจาะเฉยๆมีแบบเจาะกระแทก แล้วก็แบบกระแทกเฉยๆนะครับผม มาที่โหมดแรกแล้วกันเนาะโหมดเจาะเฉยๆก็ฟังเสียงดูนะครับ ไอไม่ใส่แบต <laughs> โอเคเดี๋ยวผมใส่แบตก่อน โทษทีนะครับลืมใส่แบต ปึ๊บ อ่า โหมดเจาะธรรมดานะฮะ อ่าเสียงมันจะประมาณประมาณนี้นะครับเสียงจะคล้ายๆกับสว่านเพราะว่าเราแค่เจาะเฉยๆเอาไว้เจาะไม้เจาะเหล็กอะไรประมาณนี้เนาะ จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเราอาจจะใช้แค่เอ่อการเจาะแบบกระแทกหรือว่าการแบบ สกัดนะครับผมแต่ว่าเหมือนเดิม <laughs> มีดีกว่าไม่มีนะฮะเผื่อวันนั้นสว่านแบตหมดหรือว่าสว่านพังอะไรอย่างนี้ใช้นี้ได้นะครับผมโอเคมาในโหมดต่อไปเวลาเปลี่ยนโหมดเนี่ยเราต้องกดตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ค่อยหมุน เวลาหมุนไปเข้าที่เนี่ยมันจะดังแกรกนะครับผม อ่า เห็นไหม ตอนนี้เป็นโหมดเจาะกระแทกนะครับ ก็เราฟังเสียงดู อ่า มันจะมีเสียงตืดขึ้นมานะฮะ ก็คือ ทั้งเจาะทั้งกระแทกนะครับ เอาไว้เจาะปูนทั่วๆไปได้เลย โคตรแรง มาที่โหมดสุดท้าย เป็นโหมด สกัดนะครับผม เนี่ยจะเป็นรูปค้อนเฉยๆ เห็นไหม เป็นรูปค้อนอย่างเดียวนะฮะ เวลาที่เรากดทำงาน นะครับ จะไม่หมุนนะ จะสั่นอย่างเดียว เหมือนกับกระแทกเข้าพื้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ กระแทกเข้าพื้นที่เราดันเข้าไปนะ ดูดูอีกทีนะฮะ เห็นไหม มีแต่เสียงไม่ไม่หมุนนะฮะ ประมาณนี้เนาะสำหรับสามโหมดที่โรตารี่มีมาให้นะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่า เจาะ ได้กว้างถึง ยี่สิบหก มิลเลยนะฮะ คือ เอ่อสำหรับช่างแอร์นี้สบายๆนะครับสำหรับเจาะรอยท่อแอร์เนาะ ตรงนี้ก็เป็นโหมด โรตารี่ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้เนาะ ถ้าสว่านเฉยๆเนี่ยก็จะใช้เจาะไม้เจาะปูน เจาะเหล็กอะไรอย่างนี้นะฮะ เจาะเหล็กเนี่ยได้หนาถึง สิบสาม มิลเลย สว่านกระแทกถ้าใช้ hole saw เนี่ย ได้ตั้งแต่ สองถึงยี่สิบแปด มิลเนี่ยครับความกว้าง ส่วนถ้าเป็นดอกเจาะเนี่ยได้ถึง ยี่สิบ มิลนะฮะผมส่วนกระแทกก็กระแทกนะครับผม <laughs> ไม่ได้มีอะไรบอก ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปทดลองการใช้งานดูเลยนะครับ ว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง จริงๆผมทดลองมาแล้วแหละ แล้วก็จะเอาคลิปวิดีโอมา rerun ให้ดูนะฮะ คือประสิทธิภาพเขาเนี่ย บอกเลยว่าไม่ต่างจากตัวเสียบปลั๊กเลยนะ เพราะเพราะว่าผมเคยใช้แบบตัวเสียบปลั๊กแล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยคือแรงมาก แรงแล้วมันดีตรงที่แบบไม่ต้อง ลากสายระยงระยาง ในการทำงานนะครับผมทำงานที่ไหนก็ได้ และแบตเนี่ยคืออึดนะฮะ แต่ว่าถ้าใครทำงานหนัก ทำงานต่อเนื่องยาวๆเนี่ย แนะนำว่าให้ซื้อแบตขนาด เจ็ด แอมป์เพิ่มนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่า เจ็ด หรือ เจ็ดจุดห้า น่าจะ เจ็ดจุดห้า เออ แบต เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับผมซื้อมาเพิ่มเลย สลับกันใช้กับตัว สี่ แอมป์รับรองว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ยาวนานมากๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆใช้งานหนักนะครับผม ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์ brushless แท้นะฮะ ไม่มีประกายไฟแล้วก็ ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานแน่นอน เพราะว่าทางแบรนด์เขาการันตีมาได้เลยว่าทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานไม่ไหม้ <laughs> หมายถึงว่าตัวเครื่องเนี่ยสว่านเนี่ยไม่ไม่มีไหม้แน่นอนไม่พังนะครับผมใช้งานได้ต่อเนื่องได้สบายๆเลย โอเค ไปไปดูประสิทธิภาพกันดีกว่า เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมประสิทธิภาพของเจ้าตัวโรตารี่ของ OSUKA ตัวนี้แล้ว ก็ราคาค่าตัวเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับราคา สองพัน กว่าบาทเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้แนะนำว่าให้ซื้อตัวใหม่แบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่าขนาดมันได้แล้วก็แรงกว่าเดิมแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าตัวโรตารี่ของ OSUKA ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้สามารถเข้าไปดูและกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมรับรองว่าสินค้าที่ผมแนะนำเนี่ยของแท้แน่นอนนะฮะก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผมมีสว่านมีแบตมีดอกแถมมาให้ครบมีเครื่องชาร์จชาร์จเร็วของแท้นะฮะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ แล้วคลิปหน้าเราจะมีเครื่องมืออะไรมารีวิวเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย